แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้าสุมเจ้าจ้ามื้อนี้มากินข้าวนำข่อยเด้อข่อยมีตำถาดค่ะตำถาดกุ้งสด ปิ้งหัวปลาแซลมอนแหมๆซุมน้ำ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้าซุมเจ้าจ้าโอ้เว้าไปน้ำลายไหลไปจ้ามาเลยจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วแม่ซุมเจ้า ตำถาด ถาดซื่อๆนี่ล่ะกะมีหยังมีอันน่ะตำกุ้งสดจ้าแล้วก็มีผักกรอบๆเฮาแล้วก็มีหัวปลาแซลมอน อันย่างกรอบๆจ้ะย่างเกลือกรอบๆอุ้ยหอมห่วยๆซุมเจ้ามามาหยับเข้ามากินนำกัน บอกไปพร้อมน้ำลายไหลไปพร้อม จังซี่เขาเอิ้นกินอาหารพื้นบ้านซุมเจ้ามานั่งกินอยู่นำพื้นนำกันจ้ะมาพร้อมเบิ่งอันแนวตั้งข่อยก็ได้อืม นั่งสั้นเขากินพุ่นนะเอามามาอุ้ยพุ่นนะ ซิดน้ำปลาใส่ก่อนเด้อ อื้อหือข้าวปุ้น ซิดน้ำปลาใส่แซ่บจ้ะ มา นี่ อันอุ้ยหัวปลาแซลมอนข่อยอะ อืมอืม แซ่บซุมเจ้ามา อืม อืมฮ้อน อืม กินคือมันฟ้าวอยู่เด้อนั่งสั้นเขากินมา อืม ผักกับเมี่ยนผักกาดขาวจ้า อันหัวแรดิชขาดไม่ได้ หัวหอม หัวหอมสีม่วง จักผักหยังวะ <laughs> กะสร้างดอกวะอืมอืม อืมอืม หยับมาจ้ะหยับมา อืมสวย อืม อืม โอ้ รสชาติเฮ็ดแบบเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆโอ้ถึกใจข่อยหลาย อืมผักหอมหัวหอม อืมกุ้ง กุ้งสุกอ่ากุ้งสดจ้ะ อืม สวยใส่นี่ อืม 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 อืมเข้ากันครับ ผักกรอบๆหวานๆ อืม หมักละเด็ดจ้ะ อืม หน่วยใหญ่ๆ เห็ดหลายๆหัวปลานี่โอ้ยอันน่ะมักใส่แต่เกลือก็พอจ้ะเกลือกับพริกไทยแล้วก็อบโอ้ยแซ่บ อบกรอบๆค่ะมาก เนื้อมันก็หลายเติบอยู่ในหัวมันก็ได้ ปลาแซลมอน ของโปรดซุมเจ้า เนื้อมันหวานเนาะซุมเจ้าแซ่บ กุ้ง ใส่อีกจัดอีกโอ้ยแซ่บขนาด อืม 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 <laughs> กินเส้นต้องใส่ตะเกียบจ้ะ จึงกินง่าย สำหรับข่อยดอกว่า <laughs> มากมากขนมเส้น แซ่บกรอบหวานแซ่บ อืม อืม สุดยอด และ ใส่ผักน้ำไม่หลาย โอ้โห